สวัสดีค่ะ ชื่อแอมนะคะ นางสาวนันทิการพุทธิสาวงศ์ค่ะ เป็นผู้โชคดีกิจกรรม Live Vote จากเพจ IDOLY Clinic ค่ะ ค่ะ ทางเพจ IDOLY Clinic อะค่ะ จัดกิจกรรมปีนี้อยากเปลี่ยนอะไรในตัวเองค่ะ แอมรู้สึกว่าไม่มั่นใจในจมูกของตัวเองค่ะ ก็เลยอยากลองเล่นดู ซึ่งตัวแอมเองก็ชอบการทำจมูกของทาง IDOLY Clinic อยู่แล้ว เป็นทรง Barbie S Line รู้สึกว่าโด่งสวยดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ศึกษารีวิวจากในทางเพจของ IDOLY อะค่ะ เพื่อนรอบข้างที่รู้จักอะค่ะ เข้ามาทำที่นี่ แล้วก็กลับออกไปสวยหมดทุกคนนะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกมั่นใจที่จะทำที่นี่อะค่ะ ค่ะ แอมทำจมูกกับคุณหมออ้นนายแพทย์ฉัตรพลคงเฟื่องฟุ้ง ซึ่งเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางที่จบจากประเทศเกาหลีโดยตรง โดยคุณหมอจะมีเทคนิควิธีการทำคือการเหลาออกแบบซิลิโคนให้เข้ากับรูปหน้าของเรา หลังจากที่ทำแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองได้ทรง Barbie S Line โด่งสวย ดูเป็นธรรมชาติ และแอมก็รู้สึกว่าหน้าตัวเองเรียวขึ้น คนรอบข้างก็ทักว่าหน้าเปลี่ยนไปไปทำอะไรมา ดูสวยขึ้น ทำให้แอมประทับใจ IDOLY Clinic มากๆค่ะ แน่นอนค่ะ ดูได้จากการทำจมูกที่ได้ทรงตามต้องการ แต่ไม่ใช่เพียงแค่ผลลัพธ์เท่านั้นนะคะ ที่ประทับใจ ยังมีประทับใจด้านการบริการของพี่ๆพนักงาน จนไปถึงความเป็นมืออาชีพของคุณหมอ และนวัตกรรมใหม่ๆ จากทางคลินิกที่มีอัปเดตอยู่เสมอ ทำให้แอมรู้สึกมั่นใจไม่ว่าจะศัลยกรรมส่วนไหน ก็จะเลือก IDOLY Clinic เป็นอันดับหนึ่งเสมอค่ะ